สวัสดีครับพอดีคลิปนั้นตัดไปนะครับก็นะครับมาต่อเนื่องเลยครับวิธีการรักษา ช็อตที่สองของเรานับจากราดจุลินทรีย์ ล้วนๆ หนึ่งจุดห้า ลิตรลงโคนต้นนะครับวันนี้เราจะมานำจุลินทรีย์ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับเพิ่งผมเทใส่ไปแล้วนะครับหมดขวดนี้เลยนะครับหมดขวดนี้เลยเนี่ยเทใส่ลงไปแล้วนะครับนะ หนึ่งจุดห้า ลิตรแล้วก็น้ำแปดลิตรคนให้เข้ากันครับนะขออภัยด้วยพอดีคลิปเมื่อกี้เนี่ยผมใช้โทรศัพท์แล้วมันมันตัดไปนะครับผมนะก็เลยทำคลิปขึ้นมาอีกคลิปหนึ่งนะครับนะขออภัยพี่น้องด้วยนะครับนะว่าเรารักษาช็อตที่สองเราศึกษาไปด้วยกันนะครับอ่ะอันนี้คือผมคนเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็ราดรดเลยครับนี่นี่จุลินทรีย์หนึ่งลิตรนะครับหนึ่งลิตรครึ่งนะครับอ่ะราดรดเข้มข้นแบบนี้เลย ค่อยๆราดครับ ค่อยๆให้เขาซึมก่อน นะค่อยๆราด อ่าหนึ่งพันห้าร้อย มิลลิลิตร นะครับจุลินทรีย์ข้นเข้มข้น ราดรดใบ ก็ราดโคน ราดจนหมดเลยนะครับ ก็รวมแล้วก็จุลินทรีย์ หนึ่งจุดห้า ลิตรกับน้ำแปดลิตรก็เป็นเก้าลิตรครึ่งนะครับ เราต้องแก้ไขครับเพราะว่าเราผมเนี่ยทำจุลินทรีย์เองครับไม่เป็นไร จะหมดเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรนะครับนะครับ ซึ่งทุเรียนหมอนทองของผมเนี่ยเราซื้อต้นพันธุ์มาก็นะ มันก็ซื้อต้นพันธุ์มาแล้วก็มาเสียเวลาปลูกเขาแล้วนะครับเราก็ ดูแลเขาช่วยเขาให้เต็มที่ไปก่อนนะแล้วก็ราดให้เขาซึมลงไปแบบนี้ ราดจนหมด นะครับ นี่ครับ พี่น้องลองลองดูนะครับจากคลิปก่อนนะพี่น้องที่ติดตามผมอยู่นะ คลิปก่อนเนี่ย ต้นเขาเป็นยังไงก่อนที่ผมจะราดจุลินทรีย์หนึ่งหนึ่งลิตรครึ่งลงไปที่โคนนะ แล้ววันนี้วันที่สิบสี่ครับคลิปก่อนนั้นผมใช้ประมาณวันที่หกก็ประมาณแปดวันนี้วันนี้วันที่แปดแล้วนะ แล้วแล้วลองพูดคุยกันได้ใต้คอมเมนต์นะครับว่าต้นครั้งที่แล้วกับการใช้จุลินทรีย์ไป หนึ่งจุดห้า ลิตรเนี่ย มันเป็นยังไงนะครับได้ผลเป็นยังไงบ้างนะดีขึ้นหรือว่าแย่ลงหรือว่ายังไง นี่ครับผมก็จะราดแบบนี้นะราดจนหมดนะ จะราดจนหมด แต่เท่าที่ผมรู้สึกได้นะครับ ใบเขาตั้งขึ้นดีหน่อยนะ รู้สึกว่า ใบเขารู้สึกสดชื่นขึ้นนะครับตั้งขึ้น นะต้นเขารู้สึกมีชีวิตชีวาขึ้นนะจากที่ใบ ลู่ๆนะครับเหี่ยวๆโรยๆลงไปนะครับ แล้วเหลืองจุดแต่ตอนนี้เหลืองจุดยังอยู่นะ เห็นไหมครับ เหลืองจุดยังอยู่นะไม่รู้ว่าจะหายไหมนะครับก็อย่างที่บอกครับเคสศึกษาไปด้วยกันนะครับผมก็ไม่ได้เก่งอะไรเนาะ พอดีมีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงผมก็จะทำแบบนี้ เพราะว่าไม่ได้ซื้อสารเคมีใดๆนะครับเพราะว่า ไม่ค่อยมีเงินนะครับนะก็นี่แหละครับ อ่าผมยังราดไม่หมดนะครับนะพี่น้องที่อยู่ดูด้วยกันก็เราศึกษาไปด้วยกันได้ความรู้ไปด้วยกันเนาะ เราไม่ได้ใช้นะผมไม่ได้ใช้เคมีครับก็อย่างนี้แหละ นะครับมันก็อาจจะต้องค่อยๆศึกษากันไปนะครับนะ แล้วก็ราดนี่ครับด้านล่าง นะครับโคนเขา ให้ทั่วให้จุลินทรีย์ค่อยๆซึมแต่วันนี้ใช้เข้มข้นนะครับนะ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิลิตร ต่อน้ำแปดลิตรนะครับครั้งที่แล้วนั้นจุลินทรีย์อย่างเดียวราดรดที่โคนเห็นไหมครับ คลิปก่อนพี่น้องเข้ามาใหม่ที่พี่น้องที่เข้ามาใหม่เนี่ยอยากดูพี่น้องลองไปย้อนคลิปดูนะนะครับผมลงไปที่ช่องแล้วนะครับว่าการรักษาจุลินทรีย์ครั้งที่แล้วต้นมันโรยมากนะครับใบเหลืองใบจุดใบด่างแล้วก็ร่วงนะครับ ผมก็เลยใช้จุลินทรีย์ หนึ่งจุดห้า ลิตรราดไปที่โคนเลยนะครับนะ มีคลิปอยู่แล้วนะครับจากวันที่หก นะครั้งที่แล้ววันที่หก นะวันนี้วันที่สิบสี่นะครับ ผมจะลงคลิปมาให้ดูนะครับพี่น้องก็เข้าไปดูแล้วกันนะครับ อย่างวันที่สิบสี่วันที่สิบสี่มาอาการต้นเป็นอย่างนี้พี่น้องลองย้อนกลับไปดูคลิปวันที่หกก่อนว่าต้นเขาเป็นยังไงนะครับก่อนที่ผมจะใช้ หนึ่งจุดห้า ลิตรราดรดเพียวๆไปที่โคนแล้ววันนี้วันที่สิบสี่นะครับดูครับ ใบเขาก็เริ่มมีสดชื่นขึ้นมา มีการตั้งขึ้นนะครับชี้ขึ้น จากครั้งที่แล้วใบค่อนข้างโรยห่อเหี่ยวลงไปห้อยลงไปอ่ะประมาณนี้ นะครับผมจะใช้ให้หมดเลยนะครับ นะจุลินทรีย์หนึ่งลิตรครึ่งใส่ลงไปในในในบัว แล้วแล้วก็ น้ำแปดลิตรนะครับ จะหมดแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวอีกเจ็ดวันเรามาอัปเดตอาการกันต่อนะครับว่าเป็นไงนะครับผม โอเคเราจะรักษาเข้าไปนะครับดูซิว่าเขาจะหายไหมหรือว่าเขาจะแย่ลงหรือว่าเขาจะตายนะครับผมเราจะได้ความรู้ไปด้วยกันนะครับพี่น้องนะถ้าเขาดีขึ้นก็ดีไปด้วยกัน ความรู้ไปด้วยกันนะครับผมก็นะครับพยายามนำเสนอนะในสิ่งที่ เออมันได้ประโยชน์ซึ่งผมเองผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมก็มือใหม่นะครับในการปลูกทุเรียนนะครับแต่เขาเป็นอย่างนี้เราก็ต้องรักษาเพราะว่าของเราใช้เป็นนะครับ ไม่มีเคมีเนาะปลอดสารเนาะครับผมประมาณนี้ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ดูจนจบฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็นะครับให้ท่านอื่นได้รู้ข้อมูลด้วยศึกษานะครับเคสนี้ศึกษาไปด้วยกันว่าจะหายหรือไม่หายหรือว่าเขาจะแย่ลงหรือเขาจะดีขึ้นหรือเขาจะไม่รอดนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ดูจนจบสวัสดีครับ